เว้ยมึงเยอะขนาดนี้ว่ามึงกลับไปเถอะ <laughs> นายจะไม่โกหกฉันใช่ไหม
Wariszu, powratku eto sporu poludnych zagomdrów, my pomskają ada im krasnej gruzku, racho ać gomdra. Eto kontrolu a rodni rynkownia, na żywy partia, turo nuwoczka rozdruki.
อ่าสวัสดีเราผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้คุณมาอยู่กับช่อง BABYBAD อีกครั้ง นี่ อี พี เท่าไหร่แล้วนะลืมไปละ เรายังมาอยู่กับเกมสายตรวจเหมือนเดิมนะจ๊ะ ความขัดแย้งในภาคใต้ น้ำท่วมสินค้าจากต่างประเทศ อ้อ วันอังคารที่ห้าพฤษภา หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง อู้เพียบเลย มีอะไรมาใหม่จ๊ะ เพื่อปกป้องเศรษฐกิจของประเทศการขนส่งสินค้าจากประเทศทางใต้ จึงถูกจำกัดชั่วคราวโดยการตัดสินใจของพรรค จำนวนสินค้าสูงสุดต่อ หมวดหมู่ อาหารคูณหก เครื่องใช้ในครัวเรือนคูณสามเคมีคูณสี่อาหารก็คือห้ามเกินหก ครัวเรือนห้ามเกินสาม เคมีพันห้ามเกินสี่ทีนะ แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้โหเพียบเลย สีอะไรแล้ว ว้า ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเรียนก็ยื่นให้เลยเจ๋งอ่ะ ของเถื่อน คนขับรถอายุห้าสิบปี อาคารท กระจกแตกหนึ่งรถสีเหลืองอีกแล้วเหรอ เจ้านี้หรือเปล่า
Akro nurmajesz menotrza.
สินค้าโภคภัณฑ์ ใช่ป่าวะ
Idwać fundra ta je.
อันนี้คือฟางอัดแท่งฟางนี่ ที่เราใช้กินกันหรือเปล่านะ ฟางอัดแท่งเก้า หมวดหมู่อาหาร ลังชีสชีสน่าเป็นอาหารหก ครัวเรือนเคมี ฟางอัดแท่งฟางอัดแท่งนี่ไม่ใช่อาหารเราเหรอ <coughs> มันด่าตัวเองไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ลังชีสมีห้าอ้าวไม่มีสามอ่ะ เฮ้ยซ่อนมีแอบซ่อนหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ไม่ให้ผ่านนะเนี่ยรายการสินค้าไม่ตรง S F X ศูนย์ศูนย์หกสี่ F M S F S ศูนย์ศูนย์หกสี่ F M โอเค น้ำหนัก ใช่ อืม
Ać adać listo.
Ada? Arosko wariszu.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าตาดุดังจัง S A G U L T A ยากิ ชื่ออย่างกับของกินนะ H A G U L T A R I Y A K Y ว่าชื่อก็ไม่ตรง คือจะมาเล่นกับฉันเหรอ <laughs> ชื่อก็ไม่ตรง เมษา นี่พฤษภาแล้วเฮ้ยมึงเยอะขนาดนี้ว่ามึงกลับไปเถอะ <laughs> วันหมดอายุ ที่หนึ่งเก้าหกขีด Y ศูนย์สอง น่าดุดันจัง กลับไปซะ
Warasto, szybka.
ใช่ กูทำผิดมาหลายรอบแล้วไม่รู้เหรอ ผิดจนกูหน้าด้านมาแล้วเนี่ย
A dajcie wariszu komandiru.
สวัสดีครับ
Propsa rado.
ไปข้าวสารด้วยจ้า
Sem budu eto parianko. Propsać,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแป๊บๆ
mater ilio astaroj. Propsać, ilio astaroj ać siedzenia.
ไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย มึงเอาไว้ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
Шапота, шапота. Ада арач дина якса.
เอ๊
Пропсама. Багаришта это аквейси.
ซื้อฉันไม่ได้หรอกนะเงินอะ
Хайда пропсаю. Пропсач. Вадло хаман мено ачмиру.
ยาเสพติด ไม่ทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะไม่น่ารักเอาซะเลย
Хайда пропсаю. Пропсач. Вадло хаман мено ачмиру.
เฮ้ย ไม่ตรวจแล้ว ขอจับกุมเลยครับ
Вачо тайнара.
Snego Dainara.
โอเคเพื่อนหวัดดี เดี๋ยว มันต้องเบอร์ อืมเพียบ โอ้ไม่มีที่ไว้ เอาของกลางไปไว้ข้างนอกก่อนได้ไหมวะ ของกลางจะไม่ปิวใช่ไหม
Snego Dainara.
เพียบเลย รักษาของด้วยนะเพื่อน อย่าให้หายนี่คือเงินคือทองของพวกเราเลยนะ โคเคนอาจจะอยู่ในยางรถก็ได้ใครไปรู้ ไม่มีนี่กูคิดมากเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
Hm? At Maduro. Vaj vasidu?
เรียบร้อย อ่าเชิญผู้โชคดีท่านต่อไป กดไปก่อน สามเจ็ดหก
Отдайте варежу командиру.
ไปก็สารด้วยจ้ะ
Ароско пропшамана, атматур. Пропшачий осторожный от сидения.
ไม่ทราบว่านายรับมาม่าไหม ไม่รับไปเลย ใช่บอมาม่าเอากระดาษชำระโทษที
Интересный зато амана это равна рядога.
รถนายคือ ตะกา ห้าสิบสาม เอน้ำหนักไม่เกิน
Dobrze. Madre или осторожно.
อืม เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะ แอล เอ็ม เอ็ม เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ อี เอ็น โอเค ชื่อ B A N D R A S U L G A N B A N D A R S U L G A N โอเค D B D T E ขีดสี่สาม K สอง กรกฎาโอเคอีกนาน ประเทศนี้มันอยู่ทางใต้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ อาบารัก ประเทศทางใต้ เอ่ออาบารักนี่เรียกว่าทางใต้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ อืม ตู้เย็น น้ำมัน เอ่อ อะไรเนี่ย น้ำหอมเหรอ เตาแก๊ส เตาแก๊สเปิดได้ไหม เอ๊ะ โอเค อ๋อ เดี๋ยวขอเช็คชื่อหน่อย เอาเช็คชื่อไปแล้วนี่หว่า เช็คไปแล้ว เช็คไปแล้ว ตู้เย็นมีหนึ่งนะจ๊ะ โอเค สารพิษมีสาม ผงซักฟอกมีสอง เตาแก๊สมีหนึ่ง โอเค ถูกต้อง
Hm? Arosko wariszu.
ขอดูอายุหน่อยแล้วกัน อายุสี่สิบเอ็ดปี โอเค ไม่มีในนี้ อันบารักสีเหลืองตัดทิ้งได้ ไปได้ครับ
Хорошего дайна.
โอ้มีนี้มีแต่รถใหญ่เหรอเนี่ย
Nie tap, nie tap!
Atajcie.
Eto no obar andinia.
อะ
Opna eto wasz lastnej aktywna.
อ้าวฉันทำอะไรผิดอะ ระเบียบการเข้าเมืองอะไรมันผิดวะ เครื่องใช้ครัวเรือนสาม ฉันทำอะไรผิดนายช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม เออ
Atmaturo.
เฮ้ย ไอ้ตาเนี่ยนี่มันจะหาเรื่องหักเงินฉันอย่างเดียวเลยหรือไงเนี่ย สี่แปดสี่ห้าแปดศูนย์ อีลิสอีลิส โอเค ยางเบา <laughs> ยางแบนแห่ ยางแบนหนึ่งนะจ๊ะ ดี ที เค เก้าสี่หนึ่งเจ็ด ที เค ไม่มีอะไร รถมันดูเอียงด้วยเนาะนอกจากยางแบนข้างหนึ่งแล้ว ไม่มีอะไร เฮ้ย อ่ะ จิ้มหน่อย มิถุนาโอเค นาน ชื่อ M A L A K K A D E R นายจะไม่โกหกฉันใช่ไหม
Uksaja, a ciopa czysta.
ไป เดี๋ยวตกกลางคืนจะต้องไปส่งผู้ร้ายอีก รถสีเขียว แป๊บนึงนะ โอเค
Atajcie, wariszu komandiru. Otlikso, atma wychod.
อื ม อาร์ แอล เอ็น ห้าเจ็ดเก้าเก้า เอฟ วี ห้าเจ็ดเก้าเก้า เอฟ วี จิ้มหน่อย อ๋อหมายถึงประเทศนี้หรือปะที่มีรูปนกและรูปดาวเนี่ย หรือนี่มันประเทศกูวะ
Preoprzać. Madre ilio Astaron.
ขอเบิ่งชื่อหน่อย อืม หน้าดูไม่เหมือนเลยแฮะ ใช่ หนวดนายหายไป รูปถ่ายไม่เหมือน กาแฟมันน่าจะเข้าไม่ได้นะ เขาบอกว่า วัตถุ Wi-Fi หายไปอันนึงเหรอ สินค้าไม่ถูกต้อง
Ać vasidu. At Maduro.
วัตถุ Wi-Fi วัตถุ Wi-Fi หายไปหนึ่ง รายการสินค้าผิด เรียบร้อย <laughs> ฉันมั่นใจเลย มาให้ผ่าน
Ona ja nie ta pot.
ไปหมดงานแล้วนะ ฉันต้องไปส่งผู้ร้ายอีก หาเงิน เฮ้ยเดี๋ยว ส่งผู้ร้ายนี่ <laughs> เข้าผิด ไปเลย ไปเลย ไปเลย
Odnika.
เดี๋ยวมานะเพื่อนเฝ้าที่นี่ไว้ให้ดีๆ เดี๋ยวเราต้องไปแวะซื้อของอีก เอาอีกแล้ว ไปไม่ได้ เราต้องรักษาผู้ร้ายไว้ ฮะเดี๋ยวไปทางอื่นก็ได้โธ่ฉันไม่ง้อหรอก ไปเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแผนนิดนึงไปส่งหลักฐานก่อนแล้วกัน คือถึงฐานตำรวจแล้วยูฮู โอ้ยังโหลดกันไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
Sole. Pada? Obarsna robota. Was pochwycili odrowni kontrabandu.
ต่อไปไปส่งผู้ร้ายกัน ดูก่อนเดี๋ยวพ่อหนุ่มคนนั้นจะเดินออกมาอีกว่าแต่ที่นี่ไม่มีหน้าฝนเลยหรือไงนะ หรือหน้าหนาวหิมะตกอย่างนี้เออ หรือจริงๆมันไม่มีอยู่แล้วเนาะ ตั้งแต่เปลี่ยนแมปใหม่นี่รู้สึกจะเริ่มหลงอีกแล้ว หรือปกติเราเป็นคนขี้หลงอยู่แล้วนะ เนี่ยเออตรงนี้มืดมากเลยตั้งแต่ออกมาเนี่ย
Ada? Otlikso! My zapry prebuje tu poboczka rulku ać robosa.
ได้เวลากลับบ้านไปนอน จะได้นอนหรือเปล่านะ อ๋อว่าจะไปซื้อของเนี่ยลืมเลย ตบขึ้นไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยเลี้ยวขวา ต้องช้อปปิ้งหน่อย กระสุนมันน้อยแล้ว เดี๋ยวเผื่อได้ทำภารกิจกันอีก
Dajcie, waryżu komandiru.
Atajcie, wać was idu?
สวัสดีจ้า อ่า ฉันต้องการกระสุนเยอะๆ โอเค แล้วฉันต้องการขวานยังมีอยู่ อันนี้ยังมีอยู่ มีดมีอีกหนึ่ง อ๋อ มีดยังมีอีกสองนี่นะ ขวาน อ๋อ โอเค เอาแค่กระสุนแหละ
Ata barsni teresi.
ปิดไซเรนหน่อย ไป กลับบ้านนอนจริงๆแล้ว โอ้ย เราต้องผ่านโจรอีกอะ ถ้าเราปิดเงียบๆแล้วมันจะไม่ได้ยินหรือเปล่านะ อาจจะปล่อยเราก็ได้ก็ได้ โอ้ย แม่งไม่ปล่อยกูเว้ย เอ้า เออ ใจร้าย เป็นโจรที่ใจร้ายมาก อุตส่าห์ปิดหวอแล้วเนี่ย เพื่อนฝากซ่อมรถหน่อยนะ
Ad Maduro.
โอเค
A tajcie powrotnej waryżu.
เฮ้ย ไป อี พี นี้ จบกันแค่นี้ บ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะ